ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ผมจะไม่หยุดเต้น <laughs> Skibidi dop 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 yes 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 skibidi dip
รีบกดเลย กดเลย
dip skibidi dip ดับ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 
ด่วนเลยทุกคน
ถึงคุณจะกดไลค์ผมก็ไม่หยุดเต้นหรอก
ชิบหายแล้ว
Skibidi dop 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 dop
ใครๆก็รู้แชมป์อะไรอันโคตรจะคูไม่ต้องมาถามเรื่องดีกี้น่าจะรู้ดีจะไปตรงไหนพวกสาวๆยังอู้หูตะลุยไปตอนไหนไล่ต่อไล่แต่ตั้งไม่มีอู้แต่ว่าไม่เป็นไรและเธอคงไม่เข้าใจ ก็คนมันเท ก็คนมันเท ก็คนมันเท
เฮ้ยไรอันบ้านหลังไหนวะ
เออนั่นดิพี่ โอ้ โอ้พี่โอ้พี่มันหนักมากโอ้
เออ
ไปดูดขี้บ้านมา
มึงลุกขึ้นมาแล้วเร็วมึงทำอะไรเนี่ย
เออลูกมาก็ได้
หนักกันแล้วนะ
หนักดิพี่รออะไรอ่ะ
มึงล่วงตั้งแต่บ้านหลังที่แล้วแล้วนะ
รออะไรอ่ะมันหนักอ่ะ
เออ มันน่าจะใช่บ้านหลังนี้แหละอันที่เขา ติดต่อเรามาดูดซ่วมอ่ะ
บ้านนี้เขาขี้กันด้วยเหรอเขาดูมีตังค์นะ
อะ คนรวยไม่ได้แปลว่าไม่ได้ขี้นะ
มันเสียเวลาขี้นะ
ไม่คนรวยก็ขี้ได้เหมือนกันเลยอันขอร้องล่ะ
เขาไม่ได้ใส่ผ้าอ้อมเหรอ
คะคนรวยทำไมต้องใส่ผ้าอ้อมวะ
ไม่รู้พูดไปเรื่อย
โอ้มันก็พูดไปเรื่อยจริงเฮ้ยนั่น
ไปดีกว่า โลครับ
เดี๋ยว มึงดูรถคันนี้ดิ
เชี่ยแหลม
นี่มันฟอร์ด ฮะ
รถแหลมพี่คันละ10 ล้านกระบะ
เอา ไม่ใช่ฟอร์ดเหรอ
ไม่ใช่มันเหมือนกันนิดหน่อย
กูจะเล่น ไม่กูจะเล่นมุกฟอร์ดไงแล้วมึงไปบอกแล้ว
Ford Ranger
ช่างมาแล้วไป
อ้าว หักกันงี้เลยเหรอ
เอาแล้วมึงเคาะดิเคาะเลย
เปิดประตู
มึงเคาะไม่โดนอ่ะมึงเคาะไม่โดนอ่ะ
ไหม อ๋อแล้วสิเปิดประตู
โอเค
มีใครอยู่ไหม
โอ้ยมึงพูดเหมือนมาปล้นอ่ะไม่ได้มาปล้นแน่น
เปิด มึงจะเปิดประตูไหม
เฮ้ยแล้วใจเย็นๆมึงใจเย็นๆก็ไม่ลูกค้าลูกคน
ลูกค้าครับ บริษัทดูดซ่วมมาแล้วครับผมเปิดประตูให้หน่อยได้ไหมครับเปิดไหมเหี้ย
เฮ้ยใจเย็น
โทษที
ลงออกมากูเอง ก๊อกก๊อกเปิดประตู ไอสัตว์เปิดดิเฮียเร็วโอ้ยแล่นเขาไม่ต้อนรับเราอะเราไปดูดซ่วมบ้านอื่น
งั้น
โอ้ยใครวะ
โอ้โหเอ้า
มีอะไรครับ
นี่มันเอ้ยนี่มันดาวตอกตอกนี่หว่าแล้วดูดิ
ใช่อัศจรรย์โซเต้นใช่ปะ
รู้จักผมเหรอ skibidi dop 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 yes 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 ใช่ไหมครับไม่ครับ
เฮียโคตรเบื่อเลย
แต่ พี่แล้วอาหารเขาอะ เขาต้องมีอาหารด้วยไม่ใช่หรอ
คุณต้องถืออาหารหรือเปล่าจ๊ะ
โอ้ผมกินหมดแล้วอะครับ
โอเคเลยเดี๋ยวให้ผมไปพวกผมไปดูดที่ไหนครับเดี๋ยวอันนี้เลยเดี๋ยวยุ่งเข้าปิดประตูก่อน
นะครับ
อ๋อนี่ทางนู้นเลยครับทางนู้นเลยครับ
ไป let's go let's go
ทางห้องน้ำสุดทางเลย
เฮ้ยนี่มันบ้านคนดังด้วยนะไม่ใช่คนรวยอย่างเดียว
รออะไรอ่ะดาว TikTok
เดี๋ยวถ่ายกับเขาด้วยนะเอาวิวหน่อย
ได้พี่ นี่ไงนี่ไงฝาท่อ
ไหนเอาเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเฮ้ยเลียนส้วมบ้านเขา มันใหญ่มากเลยอ่ะ
รออะไรอ่ะ
อุ้ยนั่นเข้ามาแล้ว
ป้าคนรวยอ่ะ
มีปัญหาอะไรไหมครับ
เปิดยังเปิดยังไม่มีครับแป๊บนึง
ยัง
เปิดได้ เปิดได้ปะ
ไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวช่วยมาเปิดท่อให้ผมหน่อยนะพอดี
อ๋อได้ครับได้ครับ
โอ้
ไปคุณถอยหน่อยคุณถอยหน่อย
ได้ครับได้
แล้วออกมา นี่อยู่คนเดียวเหรอครับคุณ
เออใช่ครับเอ้ย อุ๊บ
โอ้ เปิดแล้วเปิดแล้ว
เรียบร้อยครับ
โอเคครับ
ขี้ <laughs> แล้ว อย่าเสียมารยาท ดูเลยเอาหลอดมาดูดดิ
อย่างเงี้ยพี่
เร็วๆรีบดูด พวกผมติดฮาฮะติดตลกไปหน่อยนะครับ
โอ้ไม่เป็นไรครับผมก็ชอบตลกเหมือนกัน
โอเคชอบตลกชอบใครฮะแจ๊สชวนชื่นหรืออะไร
อ๋อ ผมชอบ นิโคคาโดครับ
ลุงตู่
ใครวะ
ไม่รู้จักไม่เป็นไรครับช่างมาเถอะ
โอเคครับ โอ้ยดูดิ ดูดเอาไปไรนั่น
เอาพี่ มันโคตรเป็นเลยเหมือนมากพี่เหมือนมาก
โอ้มึงทำงานนี้มึงไม่ชิน
บอกแต่คนอื่น
พอแล้ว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 ดูดแค่นิดเดียวพอวันหลังจะได้เขาจะได้มาจ้างไงส้วมเต็มเร็วอะไรเงี้ย
พี่นี่มันแย่จริงๆเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเร็วๆไม่ต้องปิดฝาให้เขาหรอกไม่ต้อง
ฝาท่อปล่อยไว้งั้นแหละ ให้ปิดเอง
เวลาอาบน้ำไงจะได้แบบไหลไปนู่นส้วมจะได้เต็มเร็วๆเป็นไง
ใช่จริง
หัวการตลาดวะ
<laughs> การตลาดจะจัดเลย
เป็นไงล่ะชอบปะล่ะชอบปะล่ะมีพี่ชายแบบเนี้ยแต่จริงๆนะคือทำไมขี้เราต้องสีเหลืองด้วยวะเนี่ยทำไมไม่เป็นสีฟ้า
สีชมพูอะไรอย่างเงี้ย
สีชมพูใช่ปะใช่ปะ
เออ
ทำไมต้องเป็นสีเหลืองงง กูจะรั่วเลยเฮ้ยนั่น
<laughs>
เหมือนขอบมัน
ว่าไงพี่
ซ่อมให้เขาหน่อยดิขอบมันเป็นรอยร้าวอ่ะ
ได้พี่ได้
ซ่อม ดูไอ้เชี่ยกู
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
อันนี้มันเหมือนพังไม่ใช่เลยอันมันร้าว
ปึ๊บ อะไรอะ
มึงต้องติดกาว
อะไรก็เนี่ยซ่อมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แล้วพอก่อนเช็คขอบข้างนี้นี่เช็คดิ
ไม่อะ ลบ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 เลย
ดู โอ้โห พอแล้วมั้งพอละ ไป
ทำไมอ่ะแปลกตรงไหนช่างเขาซ่อมกันอย่างเงี้ย
กูว่าเดี๋ยวส้วมเขาพังนี่เสียตังค์อีก ว้าว
Give me up, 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 yes, yes.
ไอ้เชี่ย ไอ้อะไร
Up, up, yes.
อะไรเร็ว
อ่า
อะไรอะกูกลัว
อ่าผีหลอก
จะโคกปีหัว
ค่อยๆด้วย
โอ้ยวิ่งขึ้น
ประตู
จะวิ่งลงทำไมเรา สักห้องเลยอันสักห้องเร็ว
พี่ มานั่งทำหาอะไรตรงนี้เนี่ย
มึงนั่งไปก่อนเถอะนะเขาบอกว่าการนั่งสมาธิทำให้เรามีสติ
ผีชักโครกมันจะไปใช่ไหม
มึงเชื่อกู
อิติปิโสภควาละหังสัมมา
นั่งก่อน มึงจะสวดมนต์ทำไมเนี่ยผีต่างประเทศ
สัมมา อาเมน
เชื่อกูแล้วมันไปแล้ว
พี่ ผีเหี้ยเนี่ยร้องเพลง
แลนมันอยู่ตรง แลน
อะไร
มึงดู
อะไร
ลุกขึ้นมา
อะไร
ลุก เร็วมันบอกโอ้โหมันเคลื่อนที่ได้เลยเร็วเร็วเร็ว
ไปเลย ดู
โอ้สไลด์เร็วลุกขึ้นเร็ว เอาปิดมาแล้ว
ตัน
อะไรอ่ะโอ้ แลนไหนอยู่ไหนโอ้ยเชี่ย กูกลัวดิวะเนี่ย
กลัวมึงใช่ไหม
แอบ แลน
พี่ว่าไง
มึงทำอะไรเนี่ย ฮะ
แอบผี ปลอมตัวเป็นกระถางต้นไม้
ไม่ใช่กระถางแม่งเหมือนมึงเป็นเต่าอ่ะตอนเนี้ย
แอบผี
มันไปแล้วแลน
ฮะไปแล้วเหรอ
ดูดิไม่มีแล้วเนี่ยแลนกูกลัวผีว่ะผีส้วมอ่ะ
จากคอก
นั่นแหละโคตรน่ากลัว นี่ถ้าแม่งห้อยหัวได้นะโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ มึงได้ยินเสียงไหม
พี่ได้ยิน
โอ้ แล้วมันห้อยหัวจริงวะ
อะไรอ่ะ
วิ่ง
ไม่ไหวแล้ว
แล้วเจ้าของบ้านไปไหนวะเนี่ยอุ้ยแลนเดี๋ยวแลน ของกินน่าอร่อยทั้งนั้นเลยว่ะเฮ้ยไม่ต้องสนผีจะกินก่อนแม่แลนสวาปาม
ตอบ
อุ้ย
yes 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 yes
คุณ
อะไรเนี่ย
อ๋อว่าไงครับ
บ้านคุณมีผีชักโครกด้วยอ่ะ
ใช่ครับ
เออ ผีเหรอ
ใช่
ใช่
<laughs> ไร้สาระนะครับไม่มีผีในบ้านหลังนี้หรอกครับ
จริงๆพวกผมจะหลอกพวกคุณทำไม
เอ้ยพวกคุณจะบอกไม่ใช่อะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรวะ
หลอก พวกผมจะหลอกคุณทำไม
พวกคุณเลยเหรอ จริงๆนะพี่คุณเปลี่ยนชักโครกไหมผมมีบริการเปลี่ยนชักโครกฟรี
เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลย
ใช่
โอ้แต่ผมชอบชักโครกอันนี้นะครับเพราะมันใหญ่ดีอะครับ
ใช่คืนเลยนะครับ
ชีชักโครกครับ
อ๋อครับผม
เอาจริงๆนะคุณ นี่คุณอยู่กับ ผีชักโครกนะ
จริงขี้เหม็นเหม็น
เออ
จริงหน้าตาแบบอัปลักษณ์มากมีหัวออกมาจากชักโครกอะคุณจะโอเคเหรอ
ขี้คุณเหม็น
เอาจริงๆชักโครกผมก็มีผีอยู่แล้วนะครับ
เนอะ
อ่ะฮะ
ผีอาหารที่ผมกินเข้าไปอะครับ
โอ้โหว่าอยู่ทำไมขี้เหม็นเมื่อคืนซอยส้มตำใช่ไหม
คุณไม่เชื่อผมเหรอครับฟู
จริงเหรอ
ผมไม่เชื่อหรอกครับ เป็นไรครับ
ปวดขี้ครับ
กินปากคุณไม่ใช่เรื่องตลกกันเนี่ยเอาดีๆคือมีผีจริง
จริง
จริง
เฮ้ยยังไงผมก็ไม่เชื่อหรอกครับพวกคนที่ตลกจริงๆเลยนะครับผม
เฮ้ยเลอันแป๊บนึง มึงเอาโทรศัพท์มาที่กูจะถ่ายลง TikTok ก่อนที่กูจะออกจากบ้านหลังนี้
โอ้จะถ่ายคู่กับผมแล้วโอเคเดี๋ยว
ได้พี่
ใช่ครับใช่
ผมจะคอแลบด้วย
มาเลอันขอรูปนิ่งด้วยนะขอรูปนิ่งด้วย
ได้พี่มา
มาเลยครับเดี๋ยวเต้นเลยเต้นเลยครับเต้นเลย
โอ้สวัสดีครับผมเองก็
มา
ว้า เดี๋ยว
ผู้คุยเป็นอะไรกันอ่ะ
เดี๋ยวตาฝาดไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
สงสัยตาฝาด
ใช่ใช่อ่ะ
ถ้าจะถ่ายก็ถ่ายดีๆดีครับ
เฮ้ย พี
อะไรเลย
ถือดีๆ
่
อะไรนั่น
เดี๋ยวแป๊บนึงติดอย่างเดียวเลยถ่ายไม่ติดนะ
ทำไม
ติดอย่างเดียวเลย โทรศัพท์ไม่มีกล้องหลัง แอปปิ้น
ทำไมมึงไม่ เอาที่โทรศัพท์ที่มันมีกล้องมาวะ
ก็ตอนนั้นแบบไปดูใช่ไหม
เอานะ ทำทรง
ตังค์มันไม่พอ
ไม่เป็นไรทำทรงเดี๋ยววันหลังค่อยมาถ่ายใหม่เอาเต้นเต้นหน่อยครับเต้นหน่อยเร็วเร็วเร็ว
แล้วขอเซลฟี่ได้ไหม
โอเคครับ1 2 3
ครับ ครับ
ดอปดอปดอป yes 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 ดอปดอปดอป
เอฟ
ดอปดอป
เอาจริงป่ะเขาเหมือนตัวจริงมากเลยอ่ะ
เหมือนกันนะเนี่ย
ผม
เห
หน้าเหมือนนะ
เนี่ยของจริงผมครับของจริง
มือนใน TikTok อ่ะ เอาจริงนะคุณ กลิ่นเหมือนส้วม มันที่ผม เจอผีส้วมเลยเหมือนป่ะนั่น
โอ้พอดีผมไม่ได้อาบน้ำมา5 วันแล้วครับ
กลิ่นชักโครก
แต่ก็ไม่แปลกหรอกเขาใช้โถส้วมนั้นไงก็กลิ่นก็ต้องติดตัวบ้างแหละขี้แบบขี้ติดตูดอะไรเงี้ย
ใช่
โอเคคุณ เดี๋ยวพวกผมดูดส้วมเสร็จแล้วใช้บริการเสร็จแล้วก็ ขอเงินด้วยครับผม
จ่ายตังค์ครับ
สักครู่นะครับเอา มีสแกนจ่ายไหมครับ
ไม่มีสแกนจ่ายผมรับเงินสดครับผมขอสัก150,000แล้วกันครับผม
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวผมขึ้นไปเอาเงินสดสักครู่นะครับ
ครับ
ได้เลยครับ150,000เนาะ เดี๋ยวแล้วไอ้ขนมอะไรพวกนี้กินได้ไหมฮะ
โอ้ตามสบายครับผม
โอเคไปแล่นไป สวาปาม
จะกินจริงเหรอพี่
ทำไมวะ
ขี้แตกไหม
นั่นดิ
เดี๋ยวเราไปใช้ชักโครกนั้นต่อ
ไม่กินเนาะเดี๋ยวรอตังก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวไปนั่งกินฟาสต์ฟู้ดดีกว่า
นั่งตรงนี้เลยมานั่ง วันนี้เหนื่อยมากเลยเนาะแล้วเนาะ นอนพักไปก่อนเลยเว้ยน้องชาย
ผมปวดขี้
ปวดเหี้ยอะไรตอนนี้ล่ะ
ปวดขี้
สักวันหนึ่งนะ กูจะรวย มีบ้านแบบนี้แหละแบบว่าของกินไม่อั้นอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นความสุขกูเลยนะเว้ย
อยากรวยไหม
ทำไงถึงรวยวะ
อยากรู้ไหม ดูใต้คอมเมนต์ โดนรวบไปหลายคนละ
<laughs>
อยากโดนแบบนั้นไหมล่ะ
ไม่เอาอะขอบายเลยแต่เอาจริงก็
ทำไม
อยากรวยอะแต่ขอรวยแบบไม่ต้องไปทำให้ใครเดือดร้อนแล้วกัน
เปิดเว็บไหม KRK 888
อย่าหาทำอย่าหาพูด
โดนรวบหลายคนเหมือนกันอยากเป็นไหมล่ะตู่หิ้วอ่ะหรือจะตีหิ้วดี
โอ้ย <laughs> ตีเหียดอะไรช่วงนี้
โอ้ยหวานใจคนใหม่
เฮ้ย มึงว่า เราจะเจอผีอะไรอีกวะ
แคสเปอร์
ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะ อย่าให้เจอผีอะไรฮะคุยกับ
คุยกับใครอ่ะ คุยกับใคร
กระจก
ไม่มี
พูดไปเรื่อยอะเผื่อมีคน request มาไงอยากให้เจอผีอะไรเงี้ยใต้คอมเมนต์อะไรเงี้ย
อ๋อ ดูใต้คอมเมนต์
<laughs> พิมพ์มาได้จะว่าไปเชิงเทียนมันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่เสกโลโซ
เฮ้ย <coughs> ของเงินหน่อยครับผม
อ๋อ นี่ครับผมในนะผมใส่ซองให้แล้ว
โอ้เช็ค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 รับเลยแล้วกัน
โอ้
และนี่มีทิปให้ด้วยนะคนละพัน
โอ้โห
โห ให้เงิน150,000 ติ1,000
บ้าไปแล้ว
เก็บไว้อมนะครับ
เยอะเก็บไว้กินเถอะไปแล้วครับผมเดี๋ยวยังไงก็เรียกโทรใช้บริการได้เต้นเต้นเต้นก่อนไปเต้นก่อนไป
โอ้เจอกันครับเจอกัน ขอบคุณมากครับ
ได้ให้ดูหน่อยครับได้ให้ดูหน่อย
โอ้โอ้ตะกี้เป็นดรอปดรอปดรอป yes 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 ที่มันรีบดรอปดรอปดรอป yes
ไปไปไปเจอกันครับผมดูแลสุขภาพครับอย่ากินอ้วนเยอะนะครับ
ไว้โชคดีครับ โอ้ชีวิตผมเอง
ผมลดน้ำหนักแล้วเนี่ยเมื่อก่อนผมก็อ้วนเหมือนคุณแหละไปแล้วไป
ครับพี่
อะไรวะเนี่ย
โอ้ร้อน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 
อยู่ยากแล้ว
Biddy dop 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 yes yes.